ของกินของใช้เยอะแยะเลย ก็แกะแล้วก็
ปุ๊บมันมัน
ครับ
ติดอันแรกติดอันที่สองมันภาพเลยอ่ะ
เอาจะโหลดหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาดูเดี๋ยวน้องเขาดู
ขนมซื้อขนมอ่ะ ได้ดีอ่ะซื้อขนม อ่างเปา เรียบร้อย เอาไปเรียนหนังสือนะ โอเค โอเคนี่เอา เอามีมีขนมด้วยดินี่ขนม
เอาไหม
นี่นี่ยาอันนี้ขนม อ้าว อ้าวเบิดเบิด
ขอบคุณอย่างแรงเลย
ครับผมยังไงครับอย่างเดียว
ไม่เอาเนี่ยตรงนี้เหรอ
ผมไม่เข้าเฟรมหรอกเรื่องเหรอ ขอบคุณครับ เอาไปเนี่ย
ไม่เมาครับ
จริงอ่ะ
จริง
กินเหล้าอ่ะ
จริง
อ้าวอ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่เมาโอเคเข้าใจ
เขียนว่าคู่กี่อันอันเดียวใช่ป่ะ
อ๋อ
อยู่เย็นเป็นสุขลูกนะ
แล้วเอาไข่ไข่อ่ะ
นะ
นี่นะไอ้นี่นะ
ร่ำรวยลูกนะอยู่เป็นสุขนะสุขภาพแข็งแรงลูกนะทุกคนเลย
แล้วก็พอ ล็อก
ผมไม่เข้าเฟรมหรอก
เรื่องเหรอ ขอบคุณครับ อย่างเดียว
ไม่เอาเนี่ยตรงนี้เหรอ
เขียนว่าคู่กี่อันอันเดียวใช่ป่ะ
อ๋อ